โรงพยาบาลจิตเวชนะครับได้จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสาธารณภัยด้านวิกฤตสุขภาพจิตและบูรณาการ พร้อมซ้อมแผนเหตุคนร้ายก่อยิงในงานแต่งงานครับ เมื่อวานนี้ที่โรงแรมโกลเด้นแลนด์ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองนครราชสีมา นายสามารถสุวรรณมณีปลัดจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการสาธารณภัยด้านวิกฤตสุขภาพจิตแบบบูรณาการ โดยมีนายแพทย์มงคลสิริเทศทวี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ ทีมวิกฤตสุขภาพจิตในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคีเครือข่ายด้านสาธารณภัยและจิตเวชฉุกเฉิน เขตสุขภาพที่ 7 8 9 10 ร่วมฝึกปฏิบัติการซ้อมแผนตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินภาคสนาม เพื่อพัฒนาทักษะด้านการช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตด้านวิกฤตสุขภาพจิตอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้โดยจำลองสถานการณ์คล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานมงคลสมรสที่อำเภอวังน้ำเขียว สมมุตินะครับโจทย์คนร้ายกราดยิงเข้าไปในสถานที่จัดเลี้ยงงานมงคลสมรสที่จัดขึ้นในโรงแรม เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นอดีตแฟนเก่าของเจ้าสาว แต่ได้เลิกรากัน สาเหตุคือหึงหวงไม่พอใจ ระหว่างชุลมุนวุ่นวาย คนร้ายได้ใช้ปืนจี้จับแม่ของเจ้าสาวเป็นตัวประกัน และตะโกนไม่ให้เข้าช่วยเหลือ แล้วก็หาทางหลบหนี ตัวประกันนั้นพยายามดิ้นรนต่อสู้ คนร้ายจึงทำร้ายตัวประกัน ญาติและผู้มาร่วมงานจึงเกิดปฏิกิริยาตื่นตระหนก และก็มีแนวโน้มใช้ความรุนแรงมากขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มาระงับเหตุ พร้อมทีมวิกฤตสุขภาพจิตได้เข้าเจรจาเกลี้ยกล่อมและกระจายกำลังกั้นฝูงชน คนร้ายไม่มีท่าทีจะยอมจึงนำตัวผู้เป็นแม่ของคนร้ายมาช่วยเกลี้ยกล่อม ผู้ก่อเหตุจึงยอมปล่อยตัวประกันและมอบตัว เจ้าหน้าที่กั้นฝูงชนที่จะเข้ามารุมประชาทัณฑ์ และมอบหมายให้อาสาสมัครหน่วยกู้ชีพพุก31นครราชสีมา พร้อมทีมแพทย์เข้าช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง ใช้เวลาดำเนินการประมาณ 45 นาที นายแพทย์มงคลผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชเปิดเผยว่า จากสถานการณ์ภัยพิบัติ จากธรรมชาตินะครับและการกระทำของมนุษย์ที่เกิดขึ้น ก็มีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน รวมทั้งสุขภาพจิตของประชาชนทุกกลุ่มวัย หากผู้ประสบภาวะวิกฤตไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม อาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาวได้ ทั้งนี้บุคลากรต้องมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องมีความรู้ มีทักษะที่จำเป็นและฝึกซ้อมอย่างเป็นระบบ จะสามารถเข้าใจการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบต่อไปครับ